สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาจัดตู้เย็นที่บ้านของเราในคอนเซปต์ตู้เย็นคนรวยกัน ดูตัวอย่างตู้เย็นของเซเลบนะคะ ดูแล้วเป็นระเบียบเรียบร้อยและอุดมสมบูรณ์มากๆเลย เริ่มแรกเลยเราต้องวัดขนาดตู้เย็นของเราก่อนนะคะ แล้วค่อยเลือกกล่องต่างๆที่มีขนาดเหมาะสม สุดท้ายตัดสินใจเลือกมาได้ 4 แบบ แบบแรกเลือกแบบที่มีตะกร้าด้านในเอาไว้ใส่ผักผลไม้ ล้างผักเสร็จแล้วแบบนี้สามารถสะเด็ดน้ำและเก็บเข้าตู้เย็นได้เลย อันนี้ก็ใส่ผลไม้ที่ปอกเปลือกแล้วเป็นไงดูน่ากินสุดๆ แบบที่ 2 เป็นถาดจัดระเบียบเอาขนมนมเนยของจิปาถะมาเรียงรวมกันไว้ ผลไม้เป็นลูกๆก็ใส่ไว้แบบนี้หยิบง่ายดูเรียบร้อยสวยงาม และแบบสุดท้ายสำหรับเก็บของสดต่างๆไซส์เล็กๆนี่เราก็ใส่หมูสับแยกไว้เป็นครั้งๆลดการใช้ถุงพลาสติกอีกด้วย เสร็จแล้วดูเป็นระเบียบมากๆเลยทุกคน เอามาจัดเรียงใส่ตู้เย็นกันเลย ขนาดกล่องพอดีกับตู้เย็นมากๆ เป็นไงทุกคน ตู้เย็นดูดีชีวิตก็รู้สึกดีขึ้นมากเลย ใครอยากจัดตู้เย็นที่เป็นระเบียบและน่ารักน่ากินแบบเรา เราใส่พิกัดกล่องแบบต่างๆไว้ให้ลิงก์ตรงหน้าโปรไฟล์แล้วนะ